สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัดแบ่งปันนะคะ คลิปวิดีโอที่ออมจะเอามาแนะนำให้ทุกๆคนดูวันนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะคะ ที่มีความยาว สาม ชั่วโมงเลย แต่ว่าเป็นความยาว สาม ชั่วโมงที่จะเต็มไปด้วยแบบความอบอุ่น ความรักนั่นเองนะคะ เป็นงานแต่งงานค่ะของคู่รักวัยรุ่นนะคะ ก็คือของพี่ปั้บโปเตโต้นะคะ แล้วก็ใบเตยสุวพิชญ์นั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปมาจากช่อง YouTube นะคะของข่าวเด่นประเด็นเด็ดนั่นเองค่ะ ทางช่องนี้นะคะเขาก็ได้ไปไลฟ์สดในบรรยากาศภายในงานแต่งงานนี้มาด้วยทำไมออมถึงนำเรื่องนี้มาพูดหรืออยากแบ่งปันนะคะ ออมอยากให้สังเกตในบริเวณงานแต่งงานของสองคนนี้นะคะ ภายในงานนะคะจากที่สังเกตเนี่ยจะไม่มีการใช้ดอกไม้สดเลยนะคะ จะเป็นการใช้จอ แอล อี ดี หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าด้านรอบของงานนะคะ จะเป็นการใช้จอภาพนะคะเนี่ยก็ใช้แสงไฟในการแบบช่วยให้งานในวันนั้นเนี่ยดูสวยงามมากๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ดอกไม้สดนะคะ เป็นรูปแบบในการจัดงานจัดงานหนึ่งนะคะ ที่เราจะไม่ทำให้เสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเราใช้ดอกไม้สดหรือของที่เราใช้เพียงได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย มันก็จะมีการที่ต้องทิ้งไปในวันพรุ่งนี้ที่แบบงานเสร็จแล้วถูกไหมพอใช้ดอกไม้เสร็จแล้วก็ต้องมีการทิ้งนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นการแต่งงานในรูปแบบที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาไว้เป็น reference สำหรับใครที่อยากจะกำลังทำงานแต่งงาน ถ้าเราแบบวางแผนดีๆมันอาจจะประหยัดงบกว่าการใช้ดอกไม้สดดูเป็นความ เรียบง่ายแต่โก้เก๋ดีอะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นแฟนคลับของคู่นี้อยู่แล้วด้วย ก็คือต้องบอกตรงนี้ว่าติดตามคู่นี้ตั้งแต่ซีรีส์ทิ้งไว้กลางทางนะคะ ก็มีการแบบแอบ ship เบาๆนิดนึง แล้วก็แบบวันนี้ก็ถือว่าเป็น shipper ที่แบบ complete คนหนึ่งเหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็ยินดีกับพี่ปั้บโปเตโต้นะคะ แล้วก็ใบเตยสุวพิชญ์ด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ไปดูไลฟ์สดนี้นะคะ สาม ชั่วโมงด้วยกันเนี่ยดูจบแล้วก็กลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงรู้สึกแบบถ้าอย่างออมก็จะคอมเมนต์แบบว่าเออแบบดูแล้วรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกแบบเออเขาเหมาะสมกันจังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็จะเป็นแบบการคอมคอมเมนต์ของออมนะคะโอเคค่ะอย่าลืมไปดูคลิปไลฟ์สดสามชั่วโมงนี้นะคะรับรองเลยว่าจะเป็นสามชั่วโมงที่เพลินมากๆสำหรับใครที่แบบนั่งทำงานอยู่นะคะแล้วก็จะดูอะไรดีแบบให้มันเพลินๆไปด้วยในการทำงานแนะนำคลิปไลฟ์สดของบรรยากาศงานแต่งงานของคู่นี้ได้เลยค่ะรับรองว่าจะได้รับความอบอุ่นมากมายเลยทีเดียวค่ะโอเคค่ะหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะคอมเมนต์ไหนนะคะที่มียอดไลค์สูงสุดในเจ็ดคอมเมนต์แรกนะคะก็รอรุ้นรับเงินรางวัลไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ออมเด็กวัดแบ่งปันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกติการอดูที่ท้ายคลิปได้เหมือนเดิมค่ะ
กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของช่องช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and the Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ